ก็สวัสดีครับผม ก็วันนี้ เอาของสวยๆงามๆมาให้ชม2ตัวนะครับผมก็ อยากทราบรายละเอียดไปอีกช่องหนึ่งนะครับผมรายละเอียดอยู่อีกช่องหนึ่งเลยทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นลูกเจ้าเทนเทนเป็นแรดฟอร์ด สา70,000นะครับผม มา โชว์หน้าหน่อยลูก นี่นะครับผม กระดูกโครงสร้างไม่ต้องสืบนะครับผม กระดูกโครงสร้างไม่ต้องสืบเลยนะกระดูกใหญ่มากนะครับบอกได้เลยนะครับผม แล้วก็ แม่เป็นโกเซมนะครับแม่เป็นโกเซมที่จ่ายลูกผ่านแล้วนะครับผมก็เป็นชุด300,000นะครับผม เอาตามความจริงแม่เขาไม่รู้สายแต่ว่ามาจากโกเซมฟาร์มแน่นอนเพราะว่า ผมไปแบ่งมาแล้วก็ ทางผู้จัดการเขาบอกจะส่งสายให้แต่ เงียบนะครับก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็ดูผลงานการจ่ายลูกเอาละกันนะครับผมตัวนี้นะครับผม แม่เขาจ่ายลูกผ่านแล้วล่ะนะครับก็ มีสวยๆแบบนี้2ตัวนะครับก็เลยเอามาโชว์1ตัวนะครับรายละเอียดไปอีก ช่องหนึ่งผมแปะไว้ให้ใน คอมเมนต์แล้วนะครับผมมาโชว์หน้าหน่อยลูก นี่นะครับผม เดี๋ยวชมอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้มี2ตัวนะครับรายละเอียดไปชมเอากันในช่อง ตัวนี้เป็นเดอะฮักนะครับผมหาตั้งที่ตั้งกล้องตัวนี้เป็นเดอะฮักอันธพาลเยียแสนนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยเยียเยียใครชอบเยียเยียหล่อๆนะครับผมโครงสร้างกระดูกมาเต็มทุกตัวนะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยโครงสร้างกระดูกมาเต็มเลยนะครับผมตัวนี้ใบประมาณ5เดือนกว่าตัวแรกวัยประมาณ6เดือนเกือบ7เดือนแล้วนะ ตัวนี้ประมาณ5เดือนกว่านะครับผมสังเกตดูว่า ตัวนู้นอ่ะเขาจะกลัวตัวนี้ตัวนี้เขาจะกลัวตัวนู้นนะครับผมเนี่ยตัวนี้เป็นเยียเยียนะครับผม สีตัวเมียนะครับก็ รายละเอียดนะครับผม ไปชมอีกช่องหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมหรือ ใครที่ ดูในแอปฟ้านะครับผมก็ ลิงก์ไลน์ นะครับผมลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับก็อยู่ข้างบน นะครับก็ โอเคนะครับก็ ยังไงก็ ฝากติดตามน้องใบบัวฟาร์มด้วยครับผมสวัสดีครับ